หนังได้เล่าเรื่องราวตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก แต่งงานกลายเป็นผู้นำชนเผ่า จนกระทั่งรวบรวมชาว Mongoll เป็นผืนแผ่นเดียวกัน และหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Mongoll The Rise of Genghis Khan เปิดเรื่องมาที่ได้มีกลุ่มคนขี่ม้ากำลังเดินทางไปที่ทุ่งราบ ชายคนนี้คือพ่อของพระเอกมีชื่อว่าเยสุไก ส่วนเด็กคนนี้คือพระเอกของเรา มีชื่อว่าเตโมจิน พวกเขาได้ออกเดินทางเพื่อพาเตโมจินไปเลือกเจ้าสาวที่ชนเผ่าเมอร์กิต ซึ่งที่นั่นเองคือเผ่าที่เยสุไกได้ชิงตัวแม่ของพระเอกมาทำเมีย ตอนนี้เยสุไกพ่อของพระเอกต้องการสันติจึงได้พาเตโมจินไปเลือกเจ้าสาว ระหว่างเดินทางพ่อของเตโมจินได้แวะพักที่หมู่บ้านของเพื่อนสนิท และระหว่างขนสัมภาระลงจากม้านั่นเองก็ได้มีเด็กสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายกับเตโมจิน และได้มีการแนะนำตัวกันทำให้เราได้รู้ว่าเด็กคนนี้ชื่อเปิร์สเตะเขาคือนางเอกของเราเปิร์สเตะแนะนำให้เตโมจินเลือกนางเป็นเจ้าสาว ตกดึกเตโมจินได้คุยกับพ่อของเขาเรื่องที่จะเลือกเจ้าสาวเอง และเขาจะเลือกเจ้าสาวที่หมู่บ้านแห่งนี้เพื่อเป็นคู่ครอง พ่อของเตโมจินก็กลัวว่าชนเผ่าเมอร์กิตจะไม่พอใจ แต่แล้วพอตกเช้าวันต่อมา พ่อของเตโมจินก็ได้แนะนำวิธีเลือกเจ้าสาวให้กับเตโมจิน และก็ได้ให้เตโมจินลองเลือกเจ้าสาวเอง และเตโมจินก็ได้เลือกเปิร์สเตะนางเอกของเราซึ่งเป็นลูกสาวของหัวหน้าเผ่า พ่อของทั้งคู่ยินดีเป็นอย่างมาก และได้ตกลงกันให้ทั้งคู่แต่งงานในอีก ห้า ปีข้างหน้า พ่อของเตโมจินจึงยกเลิกการเดินทางไปชนเผ่าเมอร์กิตและทำการกลับเผ่าระหว่างเดินทางก็ได้เกิดฝนตกฟ้าร้องอย่างหนัก พวกเขาจึงหาที่หลบฝนกันด้วยความหวาดกลัว พ่อของเตโมจินได้บอกว่าพวกเราชาว Mongoll กลัวฟ้าร้องกันทุกคน เพราะมีความเชื่อว่าเทพเจ้าเทนกีกำลังโกรธ เช้าวันต่อมาก็ได้เดินทางกันต่อ และได้เจอกับศัตรูของพวกเขาซึ่งกำลังกินข้าวกันอยู่ พ่อของเตโมจินบอกว่าเราไม่มีการนองเลือดกันที่นี่ พวกเขาจึงได้แวะพักและนั่งกินข้าวกันอยู่ใกล้ๆกับพวกศัตรูของเขา อีกฝั่งได้ให้คนนำอาหารมาให้เยสุไกกิน ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความเป็นมิตร เยสุไกจึงรับไว้ทั้งสองฝ่ายได้แลกอาหารกันฮาบุไตลูกน้องคนสนิทของเยสุไกก็ได้พยายามห้ามเขาเพราะกลัวว่าจะมียาพิษและแนะนำให้เขาเอาไปให้คนรับใช้กินก่อน เนื่องจากเขาได้เห็นสายตาอาฆาตจากอีกฝั่งหนึ่ง เยสุไกพ่อของเตโมจินเป็นคนนับถือธรรมเนียมเป็นอย่างมาก เขาได้คุยกับฮาบุไตว่าพวกเขาเป็นศัตรูกันก็จริง แต่ถ้าข้าขานเยสุไกทำผิดธรรมเนียม โลกคงต้องกลับตาลปัตรเป็นแน่ และข้าจะไปสู้หน้าใคร เขาจึงได้กินน้ำดื่มที่อีกฝ่ายนั้นให้มาจนหมดถ้วย ระหว่างเดินทางพ่อของเตโมจินก็ได้เกิดอาการปวดท้องอย่างหนัก และได้ล้มลงจากม้าในที่สุด ซึ่งเหตุก็เกิดมาจากยาพิษที่ได้ใส่ลงไปในน้ำดื่ม เมื่อฮาบุไตลูกน้องคนสนิทของเยสุไกเห็นว่าขานของเขากำลังจะตาย ก็ได้หัวเราะเยาะและแสดงท่าทีดีใจ ตัดมาที่หมู่บ้านได้มีการจัดงานศพเพื่ออำลาขานคนเก่าที่หมดอำนาจไป หลังจากงานศพพ่อของเตโมจินฮาบุไตลูกน้องคนสนิทของพ่อพระเอกก็ได้ทำการทรยศนำคนมายึดทรัพย์สินของครอบครัวเตโมจินทั้งหมดแม่ของเตโมจินเห็นดังนั้นจึงพูดออกไปว่าเตโมจินจะเป็นข่านคนต่อไป แล้วเขาจะล้างแค้นให้พวกเรา เมื่อฮาบุไตได้ยินดังนั้นเขาจึงพยายามฆ่าเตโมจิน แต่ว่าตามธรรมเนียมแล้วชาว Mongoll จะไม่ฆ่าเด็กฮาบุไต จึงปล่อยตัวเตโมจินไปจนกว่าเขาจะโตเมื่อถึงหน้าหนาวบรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยหิมะเตโมจินเดินเล่ร่อนหาที่หลบซ่อนตัวเขาได้เดินตกลงไปในพื้นน้ำแข็งแต่ก็ได้มีสองพี่น้องเด็กเลี้ยงแกะเดินผ่านมาพอดีจึงได้ช่วยชีวิตเขาไว้เด็กคนนี้มีชื่อว่าจามูฮาส่วนเด็กคนน้องมีชื่อว่าไทจาเพกได้ขอบคุณทั้งสองที่ช่วยชีวิตเขาไว้และได้ขอให้ทั้งสองรับเขาเป็นพี่น้องร่วมสาบานพวกเขาได้กรีดเลือดและดื่มน้ำร่วมสาบานกันโดยพี่ใหญ่คนโตสุดพูดว่าเมื่อโตขึ้นเขาจะเป็นข่านและจะให้เตโมจินเป็นใหญ่รองจากเขาอีกทีหนึ่งพอเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขากำลังต้อนแกะอยู่ก็ได้มีลูกน้องของฮัมบูไตมาเจอเตโมจินเข้าทำให้เตโมจินต้องรีบหนีแต่ก็ไม่ทันทำให้เขาโดนจับตัวในที่สุดตัดมาที่เตโมจินถูกมัดอยู่ก็ได้มีพ่อเฒ่าเอาอาหารมาให้กินและคอยดูแลเตโมจินพอฮัมบูไตมาถึงก็ได้มาวัดส่วนสูงแต่เตโมจินยังโตไม่พอที่จะฆ่าจึงได้ให้พ่อเฒ่าจับมัดไว้ที่เดิมแล้วทันใดนั้นเองก็ได้เกิดฝนตกฟ้าร้องขึ้นอย่างหนักพ่อเฒ่าก็ไม่ได้มัดเตโมจินไว้เหมือนจะปล่อยให้หนีทุกคนก็รีบเข้าบ้านกันหมดเพื่อหลบฝนเพราะความกลัวเตโมจินเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งหนีไปทันทีเขาได้วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปจนไปพบกับศาลเจ้าแห่งเทพเทนกีและก็ได้ขอพรให้ปลดปล่อยเขาจากพันธนาการจากโซ่ตรวนเมื่อมองไปข้างบนก็ได้พบกับเจ้าจิ้งจอกที่กำลังจ้องมองเหมือนกับเทพเทนกีจะได้ยินสิ่งที่เขากำลังร้องขอและโซ่ตรวนก็ได้หลุดออกมาต่อมาในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก เตโมจินได้โตขึ้นและดูเหมือนว่าลูกน้องของฮัมโบไตจะมาเจอตัวเขาแล้วเขาได้วิ่งหนีสุดกำลังแต่ขาของคนก็สู้แรงม้าไม่ได้จนถูกจับพาไปที่เผ่าเพื่อพบกับฮาบูไตและตอนนี้ฮาบูไตก็ได้เป็นข่านของเผ่าที่เตโมจินเคยอยู่ขณะที่เตโมจินถูกมัดอยู่พ่อเฒ่าคนเดิมก็ได้นำอาหารมาให้กินเตโมจินได้พูดกับพ่อเฒ่าว่าถ้าข้าไม่ตายข้าจะยกโทษให้พวกท่านพ่อเฒ่าเลยตอบไปว่าเจ้าไม่มีวันยกโทษให้พวกเราหรอกพอตกกลางคืนเตโมจินก็ได้ยั่วยุยามคนหนึ่งให้เขาเข้ามาใกล้ๆและได้เอาไม้ที่ตึงเขาทุบหัวยามคนนั้นจนตายและวิ่งหนีออกไปอย่างง่ายๆขณะที่เตโมจินกำลังเดินไปเรื่อยๆก็ได้เจอกับฝูงม้าจำนวนมากเมื่อคนเลี้ยงม้ามาเห็นก็รู้ได้ทันทีว่าเขาคือใครจึงได้ปลดโซ่ให้และได้มอบม้าให้ตัวหนึ่งกับเตโมจินเขาจึงเตรียมตัวออกเดินทางเพื่อไปหาเปอร์สเตคู่หมั้นของเขาที่เคยสัญญาไว้ในวัยเด็กเมื่อเตโมจินได้พบกับนางอีกครั้งก็ได้รู้ว่าเปอร์สเตนั้นยังคงรอเตโมจินอยู่และพวกเขาทั้งคู่ก็ได้ออกเดินทางไปหาแม่ของเตโมจินและจะได้ตั้งกระโจมกันและสร้างครอบครัวอยู่ที่นี่แต่แล้วพอตกกลางคืนก็ได้มีพวกชนเผ่าบางกลุ่มได้บุกเข้ามาและทำให้เราได้รู้ว่าพวกชนเผ่านี้คือชนเผ่าเมอร์กิตที่พ่อของพระเอกจะพาตัวพระเอกไปเลือกเจ้าสาวและหัวหน้าคนที่ใส่หน้ากากคนนี้ก็คืออดีตสามีของแม่เตโมจินที่เยสุไกพ่อของพระเอกลักพาตัวมาทำเมียไอคนใส่หน้ากากต้องการจะลักพาตัวเจ้าสาวของเตโมจินไปทำเมียเพื่อล้างแค้นที่พ่อของเตโมจินได้พาตัวเจ้าสาวของตนไปพวกมันได้เผาบ้านแม่ของเตโมจินและได้ออกตามล่าพระเอกจนพบเจอพวกเขาทั้งคู่ได้หนีไปอยู่สักพักหนึ่งระหว่างหนีเตโมจินได้ถูกลูกธนูยิงเข้าที่กลางหลังทำให้ควบม้าต่อไปไม่ไหวเปอร์สเตจึงยอมให้ตัวเองโดนจับและได้ตีก้นม้าเพื่อให้ม้าวิ่งหนีไปพร้อมกับเตโมจินที่กำลังนอนหมดสติอยู่บนหลังม้าเปอร์สเตได้ถูกจับตัวไปที่เผ่าเมอร์กิตม้าที่เตโมจินขี่อยู่ได้วิ่งกลับไปที่บ้านของแม่เตโมจินและก็ได้รักษาตัวอยู่พักหนึ่งจนหายดีแล้วเมื่อหายดีเตโมจินก็ได้ไปหาจามูฮาพี่ชายร่วมสาบานของเขาเพื่อขอร้องให้ช่วยนำทหารไปบุกเผ่าเมอร์กิตเพื่อช่วยเหลือเปอร์สเตกลับมาจามูฮาบอกกับเตโมจินว่า ชาวมองโกจะไม่ทำสงครามเพื่อแย่งผู้หญิง และแนะนำให้เตโมจินหาภรรยาคนใหม่ แต่พระเอกไม่ต้องการ ทางพี่ใหญ่จามูฮาก็คิดหนักว่าจะเอายังไงดี แต่สุดท้ายแล้วก็หาทางออกได้คือต้องรอปีหน้า และได้บอกกับเตโมจินไปว่าห้ามบอกคนอื่นว่าเรากำลังจะทำศึกเพื่อแย่งผู้หญิง ตัดมาที่เตโมจินและทหารของพี่ใหญ่จามูฮา ดูเหมือนว่านี่จะครบปีตามที่เขาได้คุยกันไว้แล้ว พวกเขาได้นำทหารมาที่ถิ่นของพวกชนเผ่าเมอร์กิต แต่ดูเหมือนว่าพวกเมอร์กิตจะได้รู้ทันอยู่ก่อนแล้ว จึงได้ทำการดักซุ่มโจมตีเหล่าทหารของพวกจามูฮา ระหว่างสู้รบกันจามูฮาก็ได้เกิดเสียท่าให้กับทหารของพวกเมอร์กิต แต่ก็ได้เตโมจินช่วยชีวิตไว้ เตโมจินจึงได้นำหน้ากากของพวกมันมาใส่ และได้ถอนตัวจากการสู้รบเพื่อแอบเข้าไปในค่ายของพวกเมอร์กิตทำให้ทหารของพวกเมอร์กิตสับสนอยู่พักหนึ่ง แต่แล้วก็ได้เกิดการต่อสู้กันภายในค่าย เตโมจินสามารถชนะของทหารของพวกเมอร์กิตได้ทั้งหมด เพราะมีคนเฝ้าค่ายจำนวนน้อย เมื่อเตโมจินได้สำรวจค่ายก็ได้พบกับเปอร์สเตอีกครั้งหนึ่ง แต่เปอร์สเตก็ได้ท้องกับหัวหน้าเผ่าเมอร์กิตไปแล้ว เมื่อจามูฮามาเห็นเปอร์สเตกำลังอุ้มท้องอยู่ก็อึ้งอยู่พักหนึ่ง จนเตโมจินได้บอกไปว่าเด็กคนนี้คือลูกของเขาจามูฮาก็ไม่ได้ว่าอะไร และได้มองไปที่ศพของหัวหน้าเผ่าเมอร์กิตซึ่งเปอร์เตได้เป็นคนฆ่าไปอยู่ก่อนนั้นแล้ว พอตกดึกทุกคนก็ต่างดีใจและจัดงานฉลองกัน จามูฮาได้ชักชวนให้เตโมจินเข้าร่วมกับเผ่าของเขา และจามูฮาเสนอให้เตโมจินเป็นใหญ่รองจากตนลงมา แต่เตโมจินได้ตอบกลับไปว่าข้าเป็นนายตัวเอง และปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกลุ่มกับจามูฮา ต่อมาได้มีการแบ่งสมบัติกัน ทรัพย์สินส่วนใหญ่จามูฮาได้เอาไปเป็นของตนคนเดียวแต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ได้แบ่งให้เตโมจินไว้ เหล่าลูกน้องก็ได้นำดาบเนื้อดีจากสมบัติมาให้เตโมจิน แต่เตโมจินก็ไม่ได้รับไว้ และได้บอกกับทหารคนนั้นให้เก็บดาบนั้นเอาไว้ใช้เอง เตโมจินบอกว่าเขาขอแค่หนึ่งในสิบของสมบัติทั้งหมด ส่วนที่เหลือให้ทหารทุกคนแบ่งเท่าๆกัน พร้อมกับนำสมบัติไปแบ่งให้กับครอบครัวของทหารที่ตายไปแล้ว ทหารเหล่านั้นดีใจเป็นอย่างมาก และซาบซึ้งในความมีน้ำใจของเตโมจิน พวกเขาจึงได้ขอติดตามเตโมจินไปด้วย ไทจาหนึ่งในพี่น้องร่วมสาบานก็ได้ยินแล้วก็ไม่พอใจ และได้นำไปบอกจามูฮา จามูฮารู้ดังนั้นก็บอกไปว่าครั้งหน้าเขาคงเอาหมดแหละ เสร็จแล้วพวกเขาก็ได้สังสรรค์กันต่อ เช้าวันรุ่งขึ้นเตโมจินก็ได้หนีไปพร้อมกับเหล่าทหารส่วนหนึ่งของจามูฮาที่ได้ขอติดตามเตโมจินไปด้วย พอจามูฮาและไทจารู้เข้าก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะเตโมจินได้เอาทหารคนสนิททั้งสองของจามูฮาไปด้วย จามูฮาก็ได้ขอให้เตโมจินส่งตัวทหารคนสนิททั้งสองคนคืนมา แต่เตโมจินก็ได้ปฏิเสธไปว่าพวกเราชาวมองโกมีสิทธิ์ที่จะเลือกนายเป็นของตัวเอง จามูฮากับไทจาก็หัวเสียมาก ไทจาจึงได้ขอม้าที่เขาเคยให้ลูกน้องคนสนิททั้งสองคืน แต่ลูกน้องคนสนิททั้งสองไม่ให้ ไทจาจึงได้บอกไปว่าสักวันเขาจะไปเอามันคืนด้วยตัวเอง ต่อมาตัดมาที่กลุ่มลูกน้องของเตโมจินกำลังไล่ล่าโจรที่ขโมยฝูงม้าของพวกเขาไป หนึ่งในลูกน้องของเตโมจินจึงได้ยิงธนูหวังสังหารโจรพวกนั้น เมื่อโจรคนนั้นได้ล้มลง เขาก็ได้เดินไปดูและพบว่าโจรที่ขโมยม้าก็คือไทจา หนึ่งในพี่น้องร่วมสาบานของเตโมจินนั่นเอง เมื่อกลับไปที่ค่ายทหารคนนั้นก็ได้บอกกับเตโมจินไปว่าให้ส่งหัวของเขาไปแทน เพื่อเป็นการขอโทษจามูฮา เตโมจินคิดหนักแต่เปอร์สเตก็ได้บอกไปว่าถ้าเขาส่งหัวของลูกน้องตัวเองไป คนอื่นเขาจะพูดว่าอย่างไร จนเตโมจินเลือกที่จะพาทุกคนหนีไปด้วยกันตามมาที่จามูฮาเมื่อได้รู้ข่าวก็กำลังเตรียมตัวบุกไปจัดการกับเตโมจินฮบูไตเมื่อได้ทราบข่าวเช่นนั้นจึงได้มาหาจามูฮาเพื่อขอเข้าร่วมและไปสังหารเตโมจินด้วยกันต่อมาพวกชาวบ้านและทหารของเตโมจินก็กำลังจะเดินทางหนีอยู่ได้มีทหารนายหนึ่งเสนอขึ้นมาว่าให้ทิ้งทุกคนไว้เพื่อเป็นเหยื่อล่อพวกนั้นจะไม่ฆ่าชาวบ้านและผู้หญิงถ้าพวกเราไม่ตายก็จะกลับมาช่วยครอบครัวได้อีกตามธรรมเนียมเหล่าผู้ชายชาวมองโกจะทิ้งเด็กและผู้หญิงไว้เมื่อถูกตามล่าเพื่อให้ตนเองหนีพ้นและค่อยกลับมาช่วยใหม่ในภายหลังเปอร์สเตเห็นด้วยที่จะให้เตโมจินทำตามธรรมเนียมนั้นเพื่อชีวิตรอดแต่เตโมจินไม่ยอมจึงได้ปักหลักที่จะต่อสู้เตโมจินได้นำทหารส่วนหนึ่งมาอารักขาชาวบ้านและอีกส่วนหนึ่งร่วมต่อสู้กับเขาทหารส่วนใหญ่อาสาที่จะร่วมต่อสู้เคียงข้างกับเตโมจินเมื่อพวกเขามองออกไปก็ได้เห็นทหารจำนวนมากของจามูฮาและฮาบูไตที่กำลังเดินทางมาเจอจามูฮาได้สั่งให้ทหารทำการโจมตีการต่อสู้ได้จบลงอย่างรวดเร็วเพราะคนของเตโมจินมีจำนวนน้อยมากจึงได้พ่ายแพ้ไปส่วนเตโมจินนั้นก็ได้ถูกล้อมโดยทหารและถูกจับตัวในที่สุดตกดึกจามูฮาก็ได้เดินมาหาเตโมจินที่ถูกมัดอยู่และได้บอกให้เตโมจินร้องขอชีวิตแต่เตโมจินไม่ยอมดูเหมือนว่าจามูฮาจะไม่ค่อยอยากจะฆ่าเตโมจินสักเท่าไหร่จามูฮาจึงได้ขายเตโมจินให้กับพ่อค้าทาสคนหนึ่งพ่อค้าทาสได้พาเหล่าทาสและเตโมจินออกเดินทางไปไกลจากดินแดนของมองโกเป็นอย่างมากระหว่างเดินทางได้มีทาสคนหนึ่งเดินไม่ไหวและล้มลงเมื่อผู้คุมเห็นเข้าจึงจะเข้ามาทำร้ายเตโมจินจึงได้เข้าไปและปกป้องและทำการฆ่าผู้คุมคนนั้นทิ้งตามมาที่ตลาดค้าทาสก็ได้มีคนมากมายมาหาซื้อทาสกันที่ตลาดแห่งนี้มีใต้เท้าคนหนึ่งเดินทางมาและได้ถูกใจที่จะซื้อเตโมจินเป็นอย่างมากจึงได้ขอต่อรองราคากับพ่อค้าแต่พ่อค้าไม่ยอมเพราะเขาได้เสียผู้คุมมือที่ดีที่สุดไปจึงขอขึ้นราคาอีกหลวงจีนที่เดินทางมากับใต้เท้าก็ได้บอกใต้เท้าไปว่าอย่าไปซื้อคนนี้เพราะเขามองเข้าไปในตาของเตโมจินก็ได้พบกับกองทัพชาวมองโกที่กำลังลุกลามดินแดนแห่งนี้พร้อมกับเตือนว่าจะมีคนล้มตายหลวงจีนเป็นกังวลเป็นอย่างมากใต้เท้าจึงถามเตโมจินไปว่าเจ้าจะทำลายชาติของข้าหรือไม่เตโมจินไม่ตอบและได้มองตาของใต้เท้าอย่างเยือกเย็นใต้เท้าคนนั้นก็ได้เอาเตโมจินไปขังโชว์ไว้ที่กลางเมืองพร้อมกับติดป้ายที่เขียนว่าชาวมองโกผู้คิดโค่นล้มอาณาจักรตังกงเพื่อแสดงให้ชาวบ้านได้มาดูกันต่อมาหลวงจีนคนเดิมก็ได้เข้ามาคุยกับเตโมจินว่าให้ละเว้นวัตรของเขาเมื่อเตโมจินยกทัพกลับมาล้างแค้นเตโมจินจึงเสนอไปว่าให้นำเอาเขี้ยวกระดูกที่เขาทำขึ้นมาไปให้พ่อค้าที่ค้าขายกับชาวมองโกและให้ตามหาครอบครัวของเตโมจินพร้อมกับเอาเขี้ยวนี้ไปให้ผู้หญิงที่ชื่อว่าเปอร์สเตหลวงจีนจึงไปตามหาพ่อค้าที่ค้าขายกับชาวมองโกพ่อค้าคนหนึ่งได้บอกกับหลวงจีนไปว่าไม่มีใครกล้าทำการค้าขายกับชาวมองโกเพราะกลัวจะโดนปล้นแต่มีคนเดียวที่กล้าไปนั่นคือคนที่ขายเตโมจินให้กับใต้เท้าคนนั้นแต่พ่อค้าคนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่หลวงจีนจึงได้ออกเดินทางไปคนเดียวผ่านทะเลทรายร้อนระอุผ่านหุบเขาเดินทางมาไกลจนสุดท้ายหลวงจีนคนนี้ก็ได้หมดแรงและสิ้นใจตายไปในที่สุดระหว่างนั้นเปอร์สเตก็ได้เดินทางมาเจอหลวงจีนที่นอนสิ้นใจอยู่และได้พบกับเขี้ยวสร้อยคออันหนึ่งเปอร์สเตก็รู้ได้ทันทีว่านี่จะต้องเป็นของเตโมจินแน่ๆส่วนเด็กข้างๆก็คือลูกชายของเปอร์สเตที่ได้โตขึ้นมาแล้วขณะเดียวกันพ่อค้าทาสที่ค้าขายกับชาวมองโกก็ผ่านมาพอดีและได้เผาศพหลวงจีนให้เปอร์สเตได้ขอติดตามพ่อค้าทาสคนนั้นไปด้วยเมื่อมาถึงเปอร์สเตก็ได้ยัดเงินผู้คุมและช่วยเหลือเตโมจินออกมาเมื่อพวกเขาหนีออกมาได้ก็ได้เดินทางกลับไปที่ดินแดนของชาวมองโกและได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกหลานของเขาอย่างมีความสุขได้สักพักเตโมจินก็ได้คิดที่จะทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำมาโดยตลอดนั่นคือการรวบรวมมองโกให้เป็นหนึ่งอีกครั้งและสร้างกฎระเบียบขึ้นมาใหม่เตโมจินจึงได้ออกเดินทางอีกครั้งเพื่อรวบรวมกำลังคนเขาได้ตั้งกฎขึ้นมาสี่ข้อ หนึ่ง ห้ามฆ่าสตรีและเด็กไร้ทางสู้ สอง มีแค้นต้องชำระ สาม ต่อสู้ต้องให้ถึงที่สุด และ สี่ ห้ามทรยศข่านตัวเอง เวลาก็ได้ผ่านพ้นไปหลายปีได้มีขุนพลหลายคนเข้ามาร่วมกับเตมูจินเพื่อที่จะผนึกมองโกให้เป็นหนึ่งอีกครั้งจนกองทัพมีทหารจำนวนมากแต่ก็มีเสี้ยนหนามอย่างจามูฮาที่จ้องจะทำลายกองทัพของเตมูจินครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายได้เผชิญหน้ากันเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อตัดสินว่าใครจะเป็นใหญ่ในมองโกกองทัพของจามูฮามีจำนวนมากกว่าหลายเท่าแต่เตมูจินก็ได้เตรียมแผนรอไว้แล้วทันใดนั้นจามูฮาก็ได้สั่งให้ทัพหน้าเคลื่อนพลโจมตีเตมูจินจึงได้ส่งทหารม้าฝีมือดีจำนวนหนึ่งออกไปต่อสู้กับทหารม้าจำนวนมากของจามูฮาทัพม้าของทั้งสองฝ่ายได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดทหารม้าของเตมูจินได้สู้อย่างไม่กลัวความตายเมื่อสู้ได้สักพักพวกเขาก็ได้ถอยกลับโดยมีทหารม้าของจามูฮาไล่ตามหลังมาติดๆเตมูจินจึงได้สั่งให้กองธนูที่ดักซุ่มอยู่บนหลังเนินระดมยิงใส่กองทหารม้าของจามูฮาจนตายหมดและนั่นรวมถึงทหารม้าของเขาด้วยจามูฮาเห็นดังนั้นจึงหัวเสียเป็นอย่างมากจึงได้สั่งกองทัพทั้งหมดเข้าโจมตีระหว่างนั้นท้องฟ้าก็ได้เริ่มมืดลงเมฆสีดำปกคลุมไปทั่วแผ่นดินทหารทั้งสองฝ่ายเริ่มพร้อมที่จะเข้าปะทะกันแต่แล้วฝนก็ได้ตกลงฟ้าเริ่มร้องคำรามไปทั่วทั้งสนามรบทหารทั้งสองฝ่ายพากันหวาดกลัวและหนีกันละวันทหารของจามูฮาได้แตกกระเจิงและหนีกันไปคนละทิศคนละทางไร้การควบคุมตัดมาที่ฝั่งของเตมูจินเขาได้เดินควบม้าอย่างไม่เกรงกลัวต่อเสียงฟ้าผ่าและได้มองดูทหารของเขาที่กำลังหวาดกลัวเตมูจินได้ชูดาบขึ้นเพื่อปลุกกำลังใจเหล่าทหารเมื่อพวกทหารเห็นดังนั้นจึงได้ฮึกเหิมและเลิกหวาดกลัวต่อเสียงฟ้าผ่าและได้เข้าทำการโจมตีกองทัพของจามูฮาที่กำลังแตกกระเจิงจนได้รับชัยชนะในที่สุดเช้าวันต่อมาได้มีทหารสองคนทำการฆ่าฮาบูไตซึ่งเป็นข่านของเขาเองแล้วส่งตัวมาให้เตมูจินเตมูจินเห็นดังนั้นจึงได้สั่งฆ่าทหารทั้งสองคนเสียเพราะเขาได้ตั้งกฎและธรรมเนียมมาใหม่ให้กับชาวมองโกนั่นคือห้ามฆ่าข่านของตัวเองเมื่อเดินไปดูเหล่าเชลยศึกเตมูจินก็ได้พบกับพ่อเฒ่าเตมูจินจึงได้สั่งให้ทหารนำม้ามาให้พ่อเฒ่าร้อยตัวและให้พ่อเฒ่าตั้งกระโจมอยู่ใกล้ๆเขาและได้ทำการรับเชลยศึกทั้งหมดเข้ากองทัพเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อเฒ่าที่เคยดูแลและปล่อยให้เตมูจินหนีตอนที่โดนจับตัวไม่นานทหารของเตมูจินก็ได้รายงานว่าเขาได้จับตัวจามูฮาไว้ได้เตมูจินจึงเข้าไปคุยกับจามูฮาแล้วยกโทษให้ไม่ถือโทษโกรธเคืองจามูฮาจึงถามไปว่าชาวมองโกทนกลัวฟ้าผ่าทำไมเตมูจินถึงไม่กลัวเตมูจินจึงตอบไปว่าเมื่อก่อนเขาไม่มีที่ให้หลบฟ้าผ่าเขาจึงเลิกกลัวจามูฮาเลยขอให้ฆ่าเขาซะแต่เตมูจินได้ปล่อยตัวเขาไปพร้อมกับให้ม้าไปตัวหนึ่งต่อมาเตมูจินก็ได้เตรียมการออกรบพิชิตศึกอีกครั้งและได้ถามกับพ่อเฒ่าไปว่าอนาคตเขาจะเป็นอย่างไรพ่อเฒ่าไม่ตอบและต่อมาเตมูจินก็ได้เป็นข่านผู้ยิ่งใหญ่เหนือชนเผ่ามองโกทั้งหมดมีนามว่าเจงกิสข่านและอาณาจักรตังกงที่เก่าแก่ก็ได้ถูกโค่นล้มหายไปจากโลกนี้แต่วัดที่นั่นไม่ถูกทำลายตามคำมั่นที่ได้ให้ไว้กับหลวงจีนและหนังก็ได้ตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆเพราะผมชอบการดูหนังเป็นอย่างมากสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ